สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Galaxy วันนี้เรามีเรื่องราวสยองขวัญและลึกลับมาฝากกัน กับเรื่องราวของบ้านร้างทางสามแยก ที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ชาวบ้านต่างเชื่อว่ามีผีสิงอยู่ เด็กหนุ่มที่ชื่ออัมจะท้าทายความกลัวและความเชื่อของโบราณ เพื่อค้นหาความจริง มาติดตามเรื่องราวน่าขนลุกนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ
คำเตือน การเล่าเรื่องไม่ได้มีเจตนาที่ทำให้ผู้รับชมหวาดกลัว ไม่มีภาพและเสียงประกอบที่อาจทำให้ตกใจ หรือสะเทือนใจ ทางช่องไม่ได้สนับสนุนให้ผู้ชมมีนิสัยที่ก้าวร้าว หรือการใช้ความรุนแรงใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้รับชมเป็นผู้เยาว์วัยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง
ในคืนหนึ่งของเดือน 12 ท่ามกลางความมืดมิดและเงียบสงัดของหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ใกล้ทางสามแยก มีบ้านร้างหลังหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านต่างเชื่อว่ามีผีสิงอยู่ ทุกคนในหมู่บ้านรู้จักและหลีกเลี่ยงไม่ผ่านทางนั้นในยามค่ำคืน แต่เรื่องราวที่เล่าขานกันมานานทำให้บางคนอดไม่ได้ที่จะสงสัยและต้องการค้นหาความจริง หนึ่งในนั้นคืออ้ำเด็กหนุ่มวัย 20 ที่เพิ่งกลับมาจากเมืองใหญ่ หลังจากได้ยินเรื่องเล่าจากเพื่อนบ้านเกี่ยวกับบ้านร้างหลังนั้น เขาก็ตัดสินใจที่จะไปสำรวจด้วยตัวเอง อ้ำคิดว่าการท้าทายความกลัวและความเชื่อโบราณเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้น ในคืนหนึ่งที่พระจันทร์เต็มดวง อ้ำเตรียมตัวและออกเดินทางไปยังบ้านร้างทางสามแยก เขาพกไฟฉายและกล้องถ่ายรูปไว้สำหรับบันทึกภาพทุกอย่างที่เขาพบระหว่างทาง อ้ำได้ยินเสียงลมพัดแรงและเสียงหอนของหมาจากที่ไกลๆ ทำให้เขารู้สึกหนาวสั่นเล็กน้อย แต่เขาก็ยังคงเดินต่อไป เมื่อมาถึงบ้านร้าง อ้ำพบว่าบ้านหลังนี้ถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์และต้นไม้ที่ขึ้นรกร้าง ประตูบ้านเปิดออกเล็กน้อย และเมื่ออ้ำเข้าไป ก็ได้ยินเสียงกรอบแกรบของพื้นไม้ที่เก่ามากๆ ทุกสิ่งในบ้านดูเหมือนถูกทิ้งไว้เป็นเวลานานมากๆ อ้ำเดินสำรวจไปรอบๆห้อง แต่ละห้องนั้นเขาพบของเก่าหลายอย่างที่ถูกทิ้งไว้ รวมถึงรูปถ่ายขาวดำของครอบครัวหนึ่ง ที่ดูเหมือนเคยอยู่อาศัยในบ้านนี้ แต่เมื่ออ้ำพยายามถ่ายรูปภาพเหล่านั้น กล้องของเขาก็ไม่สามารถจับภาพได้เลยทำให้เขารู้สึกประหลาดใจ ทันใดนั้นเอง อ้ำได้ยินเสียงฝีเท้าที่ไม่ใช่ของเขา เสียงนั้นดังมาจากชั้นบนของบ้าน เขาตัดสินใจขึ้นไปดู แต่ก็พบว่าชั้นบนนั้นมืดสนิทและเงียบสงัด เมื่อเขาเดินไปถึงห้องหนึ่งที่ประตูเปิดออกเอง เขาได้ยินเสียงร้องครางเบาๆ ที่ฟังดูเหมือนเสียงผู้หญิงร้องไห้ อ้ำใจเต้นแรง แต่เขาก็พยายามใจเย็น และเดินเข้าไปในห้องนั้น สิ่งที่เขาพบคือ ภาพสะท้อนของตัวเองในกระจกเก่าๆ แต่เมื่อเขามองดูดีๆ เขาเห็นเงาของผู้หญิงที่อยู่ด้านหลังของเขา ผู้หญิงคนนั้นมีผมยาวสลวยและสวมชุดขาว แต่ใบหน้าของเธอซีดขาวและมีน้ำตาไหลออกมา อ้ำตระหนักว่าเขาได้พบกับผีที่เล่าขานกันมานานแล้ว เขาพยายามหันกลับไป แต่ขาของเขาก็แข็งทื่อ ไม่สามารถขยับได้ ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆเดินเข้ามาใกล้เขา และเขาก็รู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แทรกซึมเข้ามาในร่างกาย ทันใดนั้น ผู้หญิงคนนั้นพูดด้วยเสียงที่เบา แต่ชัดเจนว่า ช่วยฉันด้วย ฉันถูกฆาตกรรม อ้ำเริ่มรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องผีสางแล้ว แต่เป็นความลับที่ถูกซ่อนเร้นมานาน เขาพยายามถามว่าเธอคือใคร และเกิดอะไรขึ้น แต่เธอกลับไม่ตอบและหายไปในพริบตา อ้ำรีบวิ่งออกจากบ้านร้างนั้นทันที เมื่อเขากลับมาถึงหมู่บ้าน เขาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้คนในหมู่บ้านฟัง ชาวบ้านบางคนเริ่มเปิดเผยเรื่องราวในอดีตว่า ครอบครัวที่เคยอยู่ในบ้านร้างนั้น ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม แต่คนร้ายไม่เคยถูกจับตัวได้เลย หลังจากคืนนั้น อ้ำตัดสินใจที่จะสืบค้นเรื่องราว และหาความยุติธรรมให้กับวิญญาณผู้หญิงที่เขาพบ เขารู้ว่าผีที่บ้านร้างหลังนั้นไม่ได้เป็นภัยคุกคาม แต่เป็นผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือในการหาความจริง เรื่องราวของอ้ำทำให้บ้านร้างทางสามแยก กลายเป็นที่สนใจของผู้คนอีกครั้ง และในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผย และวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นก็ได้พักผ่อนอย่างสงบ ต้องขอบคุณความกล้าหาญของอ้ำและความพยายามที่ทำให้ความลับของบ้านร้างหลังนี้ถูกเปิดเผยและมีความยุติธรรมเกิดขึ้นนั่นเอง จบกันไปแล้วกับเรื่องราวของบ้านร้างทางสามแยก หวังว่าทุกท่านจะได้รับความสนุกและระทึกขวัญจากตำนานนี้ เรื่องราวเหล่านี้ไม่เพียงแต่สะท้อนความเชื่อและความกลัว แต่ยังเป็นการเตือนใจถึงความกล้าหาญในการค้นหาความจริง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวผีและตำนานที่น่าสนใจอื่นๆ ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ